ได้ ครับผม มีนะครับ ครับ มีนักของที่ไหนครับ ของแหนะครับ ที่มีขออนุญาตนะครับที่มานี่มีศูนย์วิทยุชาลี นะครับ ซิตี้คอป นะครับศูนย์ ปลอดภัยคมนาคม ศูนย์นารายณ์ครับ นารายณ์นะครับ ชุดนครินทร์ครับ นครินทร์นะครับ ศูนย์วิทยุตะวัน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับตัวเองนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ท่านสมาชิกทั้งหลายนะครับได้รู้จักสปนะครับที่จะต้องทำงานร่วมกัน
089 042
ที่ผมบอกว่าที่กำลังทำงาน
ครับผมพันตำรวจโทมนัสพลบุญศรีครับ Hatyai 23
ครับผมพันตำรวจตรีธีรศักดิ์บุษราภรณ์ครับ Hatyai 22
เห็นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดีนะครับ พันตำรวจโทขันติสังสนาครับ
ครับก็นี่ทีมสปนะครับ ในที่จะต้องทำงานร่วมกับพวกท่านทั้งหลายนะครับได้รับแจ้งสักครู่นะครับเดี๋ยวท่านผู้กำกับ จะปลีกตัวนะครับมาพบกับท่านทั้งหลายก่อนนะครับ ก็ที่ ต้องมีประชุมเร่งด่วนนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมา วันนี้นะครับเพิ่งจะเสร็จภารกิจสวพนะครับ แล้วก็จะต้องเข้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็จำเป็นนะครับที่จะต้อง ขอความร่วมมือนะครับจากภาคประชาชนและเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับของ ภาค ท้องถิ่นนะครับเพื่อมาช่วยกันนะครับในเรื่องความปลอดภัยของเทศบาลนคร Hatyai นะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ที่ผ่านมาเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ได้มีการจัดกันเป็นประจำทุกปีนะครับ ถ้า หากอาศัยแต่ลำพังเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก็คงจะไม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยที่ดีนักนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็ได้รับความร่วมมือจากท่านพี่น้องมาช่วยกันนะครับเรื่องความปลอดภัยที่ทางเทศบาลนคร Hatyai นะครับได้ร่วมกับภาคนักธุรกิจนะครับของเทศบาลและก็ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะจัดงาน สงกรานต์มิดไนท์นะครับตั้งแต่วันในระหว่างวันที่ 11 นะครับวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 นะครับที่บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ ถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 ถนนธรรมนูญวิถีนะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวนี้จะมีการปิดถนนนะครับมีการปิดถนนไม่ที่2นะครับก็บริเวณ ถนนนิพัฒน์อุทิศ 2 ตัดถนนแสงจันทร์นะครับ อีกสถานที่หนึ่งก็ถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 นะครับตั้งแต่แยกถนนประชาธิปัตย์ตัดถนนปรีดาลม นะครับ บริเวณ ปีนี้นะครับบริเวณงานค่อนข้างจะน่า จะเหมือนเดิมนะครับใกล้เคียงของเดิมซึ่งจะมีเวทีที่บริเวณงานเนี่ย หลักๆนะครับมีอยู่ 5 เวทีนะครับนี่ถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 ส่วนถนนเสน่หานุสรณ์ก็จะมีเวทีมวยทะเล แล้วก็ 2 เช่นเดียวกันครับ 16 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และวันสุดท้ายวันที่ 13 ก็ต้องเป็นเวลากลางวันนะครับตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกา ซึ่งในห่วงเวลา3วันนี้ก็คงจะต้องอาศัยความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือจากท่านทั้งหลายในการออกตรวจตรา ออกปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจทางฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางทหารนะครับ โดย ทางสภ.Hatyai นะครับจะได้มอบหมายนะครับให้ สารวัตรบรรณพลนะครับเป็นผู้รับผิดชอบดูแล ภายในบริเวณงานทั้งหมดทั้ง3วันนะครับจะมีการจัดกำลังกัน นะครับซึ่ง หลังจากนี้นะครับหลังจากประชุมเสร็จนะครับจะขอเชิญพบหัวหน้าชุดนะครับ หัวหน้าชุดแต่ละชุดนะครับว่าแต่ละชุดพอที่จะมีกำลังสนับสนุนได้วันละกี่นายนะครับเพื่อที่จะมาดำเนินการจัด จุดตรวจ หรือจุดที่รับผิดชอบกันนะครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนอาสาสมัครนะฮะหรือผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน นะครับผมแนะนำตัวก่อนนะครับผมพันตำรวจเอกจิรวัฒน์พิมพ์คำนะครับผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ นะครับ ยิ่งที่ได้มีโอกาสได้พบปะนะครับแล้วก็รู้จักกันนะครับเพราะเราอยู่หาดใหญ่เมืองใหญ่เนี่ย นะครับลำพังกับพบผมตำรวจเองนะครับหรือทหารหรือปกครองเนี่ย ผมว่าวันนี้มันน้อยไปแล้วนะครับกับการที่จะต้องมาดูแลเมืองหาดใหญ่ในเทศกาลที่ถึงนี้นะฮะและต่อไปนะครับถ้าเกิดเราผ่านตรงนี้ได้สงกรานต์รอบนี้แล้วนะครับผมก็จะมีคิดต่อไปว่าเราจะทำไงกับพวกท่านว่าจะจัดตั้งรูปแบบให้เป็น อะไรเป็นผู้เหลือทำงานที่มีความชัดเจนกว่านี้ นะครับวันนี้บางทีแยกกลุ่มแยกไปแยกมาเนี่ยนะครับมันก็เหมือนไม่เป็นเอกภาพในการทำงานเท่าไหร่ นะครับก็เดี๋ยววันนี้ให้ผ่านก่อนแล้วผมจะช่วยคิดว่าจะทำไงโดยอาจจะดึงพวกท่านหัวแต่ละส่วนเนี่ยมาช่วยคิดดิ ว่าเราจะประสานทุกส่วนทุกฝ่ายทุกเครือข่ายเนี่ย
ก่อนช่วงเทศกาล จากนั้นหลังสงกรานต์ก็จะมีการกวาดล้างอีกเช่นกันนะครับช่วง 13 ถึง 16 มาตรการป้องกันนอกจากมีการกวาดล้างแล้วนะครับ เรายังมีการปิดล้อมตรวจค้นนะครับ ตามรายละเอียดที่ผู้กำกับ นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด ซึ่งจุดหลักก็มีอยู่2
เสนอว่าจะให้สภ.หาดใหญ่เนี่ย จะตั้งศูนย์วิทยุเครื่องแดงด้วยอีกทางหนึ่งเพื่อเป็นการ รายงานการ เหตุการณ์เข้ามานะครับเพราะนารายก็มีศูนย์วิทยุเครื่องแดงเพราะศูนย์ตะวันก็มี เราการติดต่อ 01 เราทำไม่ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็ตรงส่วนนี้นะครับวิทยุเครื่องแดง ทางศูนย์วิทยุเราก็มีอยู่เปิดอยู่นะครับ แต่ที่ซึ่งว่าที่จะเปิดอยู่ช่อง ศูนย์ Montoe นะครับ แต่ว่าด้วยเดียวนะครับ การฟังวิทยุหลายช่อง มันก็เป็นปัญหาอุปสรรคในการที่จะ สื่อสารนะครับ ตรงส่วนนี้ก็คงจะต้องนำเสนอนะครับ ให้มีจัดเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรับฟังวิทยุ นะครับ วิทยุเครื่องแดงตอนนี้เรามีอยู่นะครับ แต่ได้รับการประสานนะครับ เปิดอยู่ที่ในช่องศูนย์ Montoe นะครับ แต่
ประมาณ 20 นาย แต่ละคนจะพกวิทยุก็ขอให้ประสานเจ้าที่ตำรวจ ด้วยก็ได้ หรือถ้าหากทางศูนย์เนี่ยสามารถเข้าข่าย หรือเข้า ไปตามศูนย์ใหญ่แล้วขออนุญาตเข้าข่ายมาทางศูนย์หนึ่งแล้วแจ้งเหตุก็ได้ไหม เหมือนกับที่ผ่านมาที่ เคยแจ้งเหตุพวกของมูลนิธิของอะไรพวกนี้ ลักษณะนั้นได้ไหม คือในช่วง 3 วันนี้ ส่วนในอนาคตทางแต่ละศูนย์จะขอเครื่องดำหรือขออะไรเพื่อการประสานงานเดี๋ยวค่อยว่าอีกเรื่องหนึ่ง ขอ3 วันนี้ก่อน
300ตำรวจเอก เรากลับดีกว่าไป ไปเลยไม่มีอะไรกินเลย